เรื่องพระอุปัชฌาย์สองเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งบอกภิกษุอีกรูปหนึ่งว่า พวกภิกษุสัทธิวิหาริกของพระอุปัชฌาย์ของเรา ล้วนเป็นพระอรหันต์ท่านเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาค ให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสถามว่าภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุลใจวงเล็บเรื่องที่สี่ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งบอกภิกษุอีกรูปหนึ่งว่า พวกภิกษุอันเตวาสิกของพระอุปัชฌาย์ของพวกเรา ล้วนมีฤทธานุภาพมาก ท่านเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบพระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุเธอคิดอย่างไร ข้าพระพุทธเจ้ามีความประสงค์จะกล่าวอวดพระพุทธเจ้าข้า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิก แต่ต้องอาบัติทุลใจ วงเล็บเรื่องที่ห้า